สวัสดีครับ มารีวิวขลุ่ยหลิบนะครับขลุ่ยหลิบขลุ่ยหลิบคือ ขลุ่ยดนตรีไทยแบบเราเล็กนะครับ ปกติขลุ่ยดนตรีไทยจะเป็นเราใหญ่เราใหญ่ประมาณนี้อ่าเราใหญ่กันอย่างนี้นะครับอ่า ขลุ่ยหลิบ ปิดทั้งหมดเป็นเสียงฟา เสียงโดอยู่ตรงนี้ ขลุ่ยปกติเสียงโดจะปิดหมดนะครับแต่นี้เปลี่ยนเป็นโดอยู่ตรงนี้นะครับคนที่จะฝึกขลุ่ยหลิบก็จะต้อง มีสองอย่าง คือ จำโน้ตใหม่หรือจำตำแหน่งเสียงโดใหม่นะครับซึ่งผมแนะนำว่าให้จำตำแหน่งเสียงโดใหม่ เช่นเพลงลาวดวงเดือนท่อนที่หนึ่ง ถ้าเป็นเป่าแบบขลุ่ยดนตรีไทย ขลุ่ยเพียงอ แต่ถ้าเป่าเป็นขลุ่ยหลิบ เพราะว่าโดมันเป็นอย่างนี้แล้วไล่ไปเลยโดเรมี ฟาซอนลาทีโดเห็นไหมครับ โดทีลาซอนฟามีเรโดทีลาซอนแต่มันก็ไม่ต่ำเหมือนปากผมพูดหรอกมันก็ยังสูงอยู่เพราะว่าซอนตัวนี้มันเท่ากับซอนของขลุ่ยเพียงอ โดมันก็เท่ากับโดสูงของขลุ่ยเพียงอแค่นั้นเองนะครับนี่คือขลุ่ยหลิบครับ มินิมินิอ่าฮะ